สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเชิญเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะเอาวันนี้ไปดูเรื่องราวของโมซาลาห์ยักษ์หน้ายักษ์เอวตัวรุกจอมถล่มประตูทีมชาติอียิปต์ของพี่ปรีลิเวอร์พูลกันหน่อยแล้วกันล่าสุดเนี่ยนะยิงประตูสุดสวยตีเสมออาร์เซนอลได้1-1เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็เลยออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าเฮ้ยอย่าพลาดง่ายๆนะต้องเดินหน้าคว้าชัยชนะเก็บ3แต้มไปเรื่อยๆหากหวังจะลุ้นแชมป์หรือหวังจะดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะทำให้โมซาลาห์สภาพแบบนี้ว่าอีนี่เรารู้นะจ๊ะนายจ๋าว่าเราไม่สามารถทำแต้มหล่นแบบนี้ไปได้ตลอดนะนะจ๋าเราต้องสู้นะเพื่อทำให้ฟอร์มของเราดียิ่งขึ้นมากกว่านี้นะต้องเก็บ3คะแนนเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆมากกว่านี้ต้องสม่ำเสมอกว่านี้นั่นคือโมซาลาห์ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเจ้าตัวเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยนะยิงเพิ่มในเกมกับอาร์เซนอล1ลูกทำให้ตอนนี้ยิงไปแล้ว151ประตูตั้งแต่เล่นให้กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกนะเฉพาะในพรีเมียร์ลีกและกลายเป็นดาวซัลโวอันดับ10 top 10 ตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วเป็นที่เรียบร้อยและยังลงเล่นอยู่ด้วยนั่นเองนะส่วนในลีกปัจจุบันเนี่ยนะก็12ประตูเป็นรองเออร์ลิงเบราท์ฮาเลนกองหน้าดาวยิงของแมนซิตี้อยู่2ลูกเท่านั้นเองนะ ตามนี้ส่วนคืนนี้จะเพิ่มสกอร์ได้หรือเปล่าสำหรับบังโมนะจ๊ะก็รอลุ้นกันเที่ยงคืนครึ่งไปเยือนเบอร์ลี่ที่สนามมองไม่ค่อยชัดอย่างเทิร์ฟมัว ก็รอติดตามรอชมรอลุ้นกันได้นะแฟนๆคิดเห็นยังไงกับโมซาลาห์คืนนี้ลิเวอร์พูลเยือนเบอร์ลี่สกอร์จะเป็นยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามกันไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ